วัสดีครับท่านผู้ชม เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง ยางพากันออกอยู่บ่ครับ สวนยางผมนี่เริ่มบ่ค่อยออกแล้วเด้อครับนี่ ครับ เริ่มบ่ค่อยออกแล้วเนาะ ที่เห็นเต็มถ้วยนี่บ่แม่นยางออกดีเด้อครับนี่ อันนี้เป็นยางที่แบบว่ามันตุนไว้นะครับ ออกตั้งแต่ช่วงฝนตก ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วพู้นเนาะ มันก็เลยฮองกระโปะไว้นะครับ แต่ว่าหลังจากหั้นมาแล้วนะครับ หลังจากวันที่ 12 นะ ที่ผมลงคลิปก่อนหน้าหั้นก็คือฝนบ่มานี่ก็คือน้ำยางก็บ่ออกเลยครับบาดนี้เนาะ และด้วยอุณหภูมิที่มันแบบว่าอบอ้าวแน่นะพี่น้อง คล้ายๆแบบว่าฝนสิตกแต่บ่ตกจั่งซี้นะ อุณหภูมิมันสิประมาณ 27 28 องศานี่ มันให้เฮ็ดให้ยางมันบ่ค่อยออกนะครับ อันนี้ขนาดผมทาหน้ายางแล้วเด้อครับนี่ ก็คือตั้งแต่วีคก่อนพู้นเนาะ มันก็ยังแบบว่าบ่ค่อยออกนะครับ ของพี่น้องเป็นคือกันบ่ครับ เห็นในกลุ่มสวนยางนะครับ หลายคนก็พากันบ่นนะครับ พากันบ่นอยู่ว่ายางบ่ค่อยออกนะครับ ถึงแม้ว่าสิใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้ว ยางผมนี่ก็ขนาดทาหน้ายางแล้ว ยังก็บ่ค่อยออกปานใดนะครับ ผมกรีดแล้วประมาณ 6 โมงกว่านะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมง 7 โมงครึ่งนะฮะ ยางมันก็คือเซาหยดแล้วนะฮะ ก็คือมันไหลตามมีดก็จริงเนาะ ก็คือเวลาเฮากรีดอะ มันก็ไหลตามมีดนี่ก็จริงอยู่ แต่ว่ามันหยุดเร็วนะครับ ประมาณชั่วโมงกว่า ชั่วโมงครึ่งนี่ก็คือแบบนี้นะครับนี่ เซาหยดแล้วนี่ บ่ค่อยสิทั่วกระโปะเลยครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ พี่น้อง เป็นคือกันบ่ อันนี้ยางที่เห็นนี่ ยางที่ผมเว้าน่ะ คือเป็นยางที่มันออกช่วงฝนตกเด้อครับ หลังจากหั้นก็คือแบบว่าบ่ได้เลยนะครับ อันนี้ประมาณ มื้อนี้ก็เป็นมีดที่ 6 แล้วเนาะนี่นะครับ นี่บ่ค่อยออกเลย บ่ค่อยทั่วกระโปะเลยนะครับ เวลาเฮากรีดนี่มันก็ไหลตามมีดดีอยู่ครับนะ ทกมีดก็สิบ่ทันพู้นแหล้วครับ แต่ว่ามันหยุดเร็วนะครับ ตามจริงมันน่าสิประมาณจัก 2 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่ง ถึง 3 ชั่วโมงเนาะ แต่ว่าอันนี้ประมาณชั่วโมงครึ่งก็นี่ครับ ก็คือเริ่มหยุดแล้วนี่ ก็มีบางต้นที่มันยังหยดอยู่ แต่ว่าโดยรวมนะครับ อันนี้เว้าหมายถึงโดยรวมก็คือยางเบิ่งแล้วยางบ่ค่อยออกนะฮะ ของท่านผู้ชมเป็นคือกันบ่เนาะ แต่ว่าเห็นในกลุ่มยางนะครับ ก็พากันโพสต์นะครับ ว่ายางบ่ค่อยออกกันนะครับ บางเฒ่าแก่อาจสิ สำหรับคนที่แบบเฒ่าแก่บ่เคยกรีดยางนะครับ ก็อาจสิคิดว่า ยางไปไสเบิด ยางคือน้อยแท้ก็ได้เด้นะครับ แต่ตามจริงก็คือยางบ่ออกนะครับ ยางบ่ออก นี่มันก็ขึ้นอยู่กับ อุณหภูมินะครับ อุณหภูมินี่คือมีส่วนสำคัญเลย ผมก็เคยเฮ็ดคลิปหนึ่งอยู่ช่วงปลายนะครับ ช่วงปลายหนาวนะครับ คันอุณหภูมิมันหนาวนะครับ มันเย็น คือลงไปประมาณ 25 ลงไปนะครับ 25 22 23 ลงไปพู้น 20 นี่ครับ น้ำยางมันจึงสิออกดีนะครับ แต่ว่าคันอุณหภูมินี่ประมาณนะครับ 25 ขึ้นไปเทิงอะ 26 27 28 อะ คือจั่งซี้นะครับนี่ มันก็เฮ็ดให้ยางเฮานี่ มันเซาหยุดเร็วนะครับนี่ นะครับ เซาหยุดเร็วนี่ บ่ค่อยสิทั่วกระโปะเลยนะฮะ ชั่วโมงหนึ่งก็คือเซาหยุดแล้วเนาะ ราคานะครับ ราคาดี แต่ว่าก็ยางบ่ค่อยหลายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ราคาก็เริ่มลงแล้วนะครับพี่น้อง บางคนที่บ่ได้ติดตามอาจสิคิดว่าตอนนี้ราคายางขาขึ้น บ่แม่นนะครับ ตอนนี้ยางขาลงนะฮะ ยางขาลง เริ่มลงแล้ว บ่รู้ว่าสิลงไปฮอดส่ำใดนะครับ หลายๆ นะครับ หลายๆ บ่อนส่วนกลางนะฮะ ส่วนกลางนี่ ตลาดส่วนกลางนี่ติดลบลงมาเบิดเลยนะฮะ บ่รู้ว่าสิลงฮอดไสนะฮะ ของผมนี่ก็สิขายวันที่ 20 นี่แหละครับ มื้อนี้วันจันทร์เนาะ ขายวันพฤหัสนะครับ บ่รู้ว่าราคาสิได้เท่าใดนะครับ คันบ่หลุด 35 นี่ก็ถือว่ายังโอเคนะฮะ แต่ว่ามันราคาก็ถือว่าก็ยังลงในแนวสูงนะฮะ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันลงนะฮะ ขาลง แต่ว่ามันก็ยังลงที่แบบราคามันอยู่สูงๆ อยู่นั่นนะ เฮาก็อย่าไปคิดหยังหลายครับ คันได้บ่หลุด 25 นี่ เฮาก็ยังโอเคนะครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ยังเคยขายกันแล้วเนาะ ราคา 15 17 20 เฮาก็ยังขายกันแล้วนะครับ อันนี้ราคา 35 36 37 นี่ครับ ผมก็ถือว่าดีเลยนะพี่น้อง ฉะนั้นก็คืออย่าไปซีเรียสหลายนะครับ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะฮะ เฮาเฮ็ดจั่งใดดีกว่านะครับ เฮ็ดให้เฮาน้ำยางเฮาออกดีนะครับ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้เงินแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย ให้มันได้หลายนะฮะ เฮามาเฮ็ดปริมาณน้ำยางในสวนยางของเฮานี่ ให้มันได้หลายดีกว่า จะไปคิดในส่วนนั้นนะครับ คิดไปแฮ่งปวดหัว ให้คิดว่า แล้วเฮาเคยขายแบบเลวร้ายกว่านี้ก็ยังเคยขายมาแล้วเนาะ อันนี้ราคา 35 บาทนี่ก็ถือว่าม่วนอยู่นะครับพี่น้อง อย่าไปคิดหลายนะครับ นี่ครับ บ่ค่อยออกเลยนะ เซาหยดแล้ว มันแห้งแล้วนะฮะนี่ แห้งแล้วเนาะ มันอบอ้าวนะครับ เมื่อวานว่าสิตก สิตก ก็ยังบ่ตกอีกเด้ครับนี่ โดยรวมแล้วคือแบบว่ายางบ่ออกนะครับ ยางบ่ออกเนาะ ก็ต้องถ่านะครับ ต้องถ่าฝนพุ้นแหละครับ คันฝนตกมานี่ก็คือจั่งหมานแน่เนาะ คันฝนตกมาใหม่ๆนี่ หลังจากฝนตกคืนแรกคืนสองนี่ ถ้าผมสังเกตเบิ่งนี่ก็คือปริมาณยางนะครับ ปริมาณน้ำยางน่ะ มันสิออกหลายกว่าปกตินะครับ หลายกว่าปกติ กว่าที่แบบว่ามันบ่มีฝนน่ะนะ เฮาก็ต้องอาศัยช่วงหลังฝนตก ถึงแม้ว่าบางเทื่อมันกรีดยามกลางเว็น ก็บางทียามกลางเว็นหลังจากฝนตกมันก็ออกดีนะครับพี่น้อง ก็ถ่าฝนอยู่นะครับ คันฝนมาเรื่อยๆ ก็ยังไคนะครับ แต่ว่านี่ก็ผ่านไปอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ฝนก็ยังบ่ตกอยู่เนาะ ช่วงมันตกก็ตกถี่ขนาดนะครับ ช่วงกลางคืนนะ ช่วงที่ผมเฮ็ดคลิปก่อนหน้าหั้นก็คือตกบ่อยอีหลีจนต้องมากรีดยามเว็นเอานะ อันนี้ก็ช่วงบ่มาก็คือบ่มาอีหลีนะครับนี่ ผ่านไปอาทิตย์กว่าแล้วก็ยังบ่มา สิตกก็คือบ่ตกจั่งซี้นะ มันเฮ็ดให้ยางเฮานี่บ่ออกนะครับ บ่ออก อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุหลักเลยครับ ถึงปุ๋ยสิใส่หลายส่ำใด สิดีส่ำใดนะครับ คันอุณหภูมิมันบ่เย็นนะครับ มันอบอ้าวนี่ จั่งใดมันก็บ่ออกนะฮะ ฉะนั้นก็บ่ต้องไปแปลกใจดอกครับพี่น้อง หลายๆคนนะครับ หลายๆสวนนี่ว่ายางบ่ค่อยออก ยางก็บ่ค่อยออก ก็ย้อนว่าอุณหภูมินี่ครับ มันร้อนเนาะ มันอบมันอ้าว ต้นไม้มันก็เลยแบบว่า ต้นยางมันก็เลยให้ปริมาณน้ำยางที่ได้บ่หลายนะครับ เฮาก็ต้องถ่าฝนอย่างเดียวครับ คันฝนมานี่มันก็จั่งเฮ็ดให้ต้นยางมันชุ่มชื้นแน่เนาะ ฮากมันได้กินน้ำกินหยังจั่งซี้นะครับ มันก็เฮ็ดให้น้ำยางมันออกดีนะครับ แต่ว่าปุ๋ยเฮาก็ต้องใส่อยู่แล้วเด้อครับ บ่แม่นว่าปุ๋ยเฮาบ่ใส่เนาะ หัวปีท้ายปีเฮาต้องใส่อยู่แล้วครับ แต่ว่าอันที่เว้าคือว่าอุณหภูมินี่สิมีส่วนสำคัญเลยนะครับ สิมีส่วนสำคัญกับการที่เฮ็ดให้ยาง ยางออกหรือบ่ออกนะฮะ แต่ว่าปุ๋ยนั้นเราก็ต้องใส่อยู่แล้วนะฮะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็คือมาเว้าสู่กันฟังเนาะ ว่ายางช่วงนี้เป็นหยังคือบ่ออกนะครับ ทั้งที่เข้าหน้าฝนแล้ว เป็นหยังยางก็ยังบ่ออกอยู่นะครับ ก็เนื่องจากนี่แหละฮะ สรุปก็คือมันอุณหภูมินะครับ มันยังอบอ้าวอยู่นะฮะ มันบ่ทันเย็น อากาศบ่เย็นเต็มที่นะครับ ก็ถ้าฝนนำนะครับ คันฝนตกแหน่ อุณหภูมิเย็นลงแหน่ น้ำยางมันจั่งสิเริ่มไหลออกดีนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ